เพราะว่าสารซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดตัวนี้มักจะถูกใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างเป็นหลักอย่างเช่นการวัดระดับขี้เถ้าภายในโรงไฟฟ้าการตรวจสอบถ่านหินในโรงงานไฟฟ้าการวัดความหนาแน่นของแผ่นโลหะและการตรวจสอบความชื้นนอกจากนี้ไม่ใช่แต่เฉพาะในภาคอุตสาหกรรมยังถูกใช้ประโยชน์ทางด้านการแพทย์โดยเฉพาะการรักษามะเร็งและการใช้สำหรับการเทียบระบบการวัดรังสีแกมมาในห้องปฏิบัติการวินิจฉัยรังสีอีกด้วยนี่คือประโยชน์นะครับแต่ว่าข้อมูลของทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันตินักวิชาการและผู้ราชการจังหวัดปราจีนบุรีในพื้นที่บอกตรงกันนะครับว่าถ้าสารตัวนี้ซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดถูกนำไปกำจัดหรือไปใช้แบบไม่ถูกวิธีมีอันตรายอย่างยิ่งโดยคนที่ไปสัมผัสสารตัวนี้โดยตรงอาจจะถึงขั้นเนื้อเน่าได้ภายในสามวันเพราะว่าสารตัวนี้นะครับเป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งซึ่งจะต้องได้รับผลกระทบโดยตรงจากการที่ไปสัมผัสปนเปื้อนสารก่อนที่สารจะค่อยๆเข้าไปสะสมอยู่ในที่บริเวณเนื้อเยื่อที่ตับอาจจะลึกไปจนถึงขั้นที่บริเวณไขกระดูกประเด็นสำคัญแบบนี้นะครับก็คือถ้าหากว่าคนไม่รู้จักแล้วก็ไปสัมผัสกับสารตัวนี้ จะเป็นลักษณะของสารที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนั่นหมายความว่าคนที่เข้าไปสัมผัสหรือว่าไปถูกตัววัสดุตัวนี้โดยตรงมักจะไม่รู้ตัวและในช่วงระยะแรกคนที่ถูกสารตัวนี้เข้าไปมักจะไม่มีอาการแต่หลังจากนั้นสามวันจุดที่ไปสัมผัสกับสารจะเริ่มเน่าเปื่อยภูมิต้านทานในร่างกายค่อยๆลดลงผมร่วงและถึงขั้นเสียชีวิตภายในสามวันหลังจากนั้นนี่คือสิ่งที่น่ากลัวนะครับทางสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติพร้อมกับคณะวันนี้จำเป็นจะต้องลงพื้นที่ไปพร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือไปที่อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีไปตรวจสอบตามร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่เบื้องต้นยังไม่มีใครนำวัสดุสารกัมมันตรังสีตัวนี้มาขายให้กับร้านรับซื้อ ขณะเดียวกันหนึ่งในเจ้าของร้านรับซื้อของเก่าในพื้นที่ก็บอกว่ายังไม่เห็นใครเอาสารวัสดุตัวนี้ที่น่าสงสัยมาขายแต่ยืนยันว่าถ้ามีก็คงไม่รับซื้ออย่างแน่นอน ขณะเดียวกันอีกฝั่งหนึ่งทางตำรวจนะครับมีการเปิดเผยข้อมูลเบื้องต้นหลังจากไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดที่คาดว่าน่าจะมีคนลักลอบนำสารนี้ออกไปก็ยังไม่สามารถที่จะบันทึกภาพหลักฐานเอาไว้ได้เพราะยังไม่แน่ใจนะครับว่าช่วงเวลาที่สารกัมมันตรังสีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดตัวนี้ที่หายไปจะเป็นช่วงเวลาไหนกันแน่แต่ว่าทางผู้ประกอบการโรงงานก็ได้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานแล้วแล้วก็ได้ตั้งรางวัล ห้าหมื่น บาทสำหรับคนที่แจ้งเบาะแสจนนำไปสู่การจับกุมในที่สุดเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตาอีกทางหนึ่งเพราะว่าเป็นประเด็นที่ยังคงตั้งข้อสังเกตข้อสงสัยนะครับว่าทำไมจู่ๆสารตัวนี้หนึ่งตัว